ยังอยู่ที่จีนนะคะพาคุณผู้ชมไปดูภาพหาชมได้ยากมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่แม่น้ำเฉียนค่ะปกติแล้วแม่น้ำแห่งนี้กระแสคลื่นจะมีรูปร่างต่างๆปกติก็จะเป็นรูปประมาณกิ่งไม้ต้นไม้แต่ไม่รู้อย่างไรนะคะอยู่ดีๆปรากฏภาพเป็นคล้ายๆกับปีมังกรทองน่าจะเป็นสัญลักษณ์ของการต้อนรับปีมงคลปีนี้ก็ได้ค่ะ China Media Group รายงานว่าเกิดภาพคลื่นกระแสแม่น้ำเฉียนถังรูปมังกรอันตรการตาเกิดขึ้นค่ะโดยภาพนี้ถูกบันทึกไว้ได้ด้วยฝีมือของนายหลิวหมิ่งหยงผู้สังเกตการกระแสน้ำแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบการถ่ายภาพในมณฑลเจ้อเจียงทางตะวันออกของจีนหลังจากที่เขาเฝ้ารอและคอยติดตามกระแสน้ำขึ้นน้ำลงในแม่น้ำเฉียนถังมาเป็นเวลานานหลายวันนับตั้งแต่เริ่มต้นเทศกาลตรุษจีน นี่อาจจะเป็นการต้อนรับปีมังกรทองในปีนี้ก็เป็นได้ซึ่งแม่น้ำเฉียนถังนี้เป็นที่รู้จักจากการเกิดกระแสคลื่นขนาดใหญ่จากปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงที่ใหญ่ที่สุดในโลกโดยทัศนียภาพธรรมชาติอันสวยงามนี้ปกติจะมองเห็นเป็นรูปต้นไม้ที่มีการแตกกิ่งก้านสาขานะคะเกิดจากการกัดเซาะของกระแสน้ำน้ำขึ้นน้ำลงที่เกิดขึ้นในแต่ละวันและกระแสน้ำที่ทำให้เกิดเป็นรูปมังกรนี้ อยู่ในพื้นที่ที่มีช่องน้ำขึ้นน้ำลงที่มีความลึกในระดับประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ นายหลิวคนถ่ายภาพนี้ไว้นะคะบอกว่าเขาอยากจะถ่ายภาพแม่น้ำเฉียนถังให้ดีขึ้นและก็จะหาจุดถ่ายภาพที่ดีกว่านี้ในอนาคตอีกด้วยพร้อมกับระบุว่าแม่น้ำแห่งนี้จะกลายเป็นสวรรค์สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการถ่ายภาพทางอากาศในอนาคตได้อย่างแน่นอน